สวัสดีครับผม
ฮะ
ไม่บอกผมมาเล่นเกมกับเพื่อน
ไม่บอก
<laughs> แรกมาเลยน้อง
ด่านแรก
กูตัวสีฟ้ากูตัวสี
ตัวสี
เฮ้ย
ฟ้า
เออตัว
ส้ม
กูตัวสีฟ้า
สีแดงตัวสีแดง
ส้ม
คนนำเป็นตัวสีแดง
<laughs> แม่งฮา
คนนำ
<laughs> แม่งไอ
อ๋อ
เอาไอ้เหี้ย
เย็น
อ๋อ
อย่ารีบอย่ารีบ
อาจารย์เวน
เฮ้ยอย่าทำดิเฮ้ย
อ๋อต่อตัว
เออตัวตัว
รู้จักต่อตัวเปล่า
ขอให้ต่อตัว
นายเดินอีกเดียว
ไหน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต่อ
เอ้ย
แบบพี่พี่เก้าไม่ใช่พี่
ตัวดิ
ต่อต่อไปดิต่อไปดิ
เก้าไอ้พี่พี่เจ็บไปก่อน
นี่เปรมอย่าดันกู
ไม่ได้ดันมันต้องต่อตัวไง
เออ
ต่อไปก็พี่
เฮ้ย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 
ไปได้กันเลยโอ้
ไอ้เหี้ยเลยพวกมึงแม่งฮาเอาฮาพวกมึงอ่ะ
เอาเดี๋ยวดิ
ไม่ไม่ไม่มาไม่ไม่มีความสามัคคีเลยนี่
เดี๋ยวกูไปเองพวกมึงแม่งไอ้พัดมันตัวมึงลอยอ่ะเฮ้ยกูโต๊ะ
กูตก
ถอยไม่ได้
เอ้ยไปดิ
มันถอยไม่ได้
ขึ้น
อย่างเงี้ย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นโอ้ยด่าแม่งด่าเดียวยังไม่ได้ไปเลย
ไปก่อน
ไอ้มันไหลอะตัวมันไหลปะเนี่ยตัวมันไหลเฮ้ยพวกมึง
ไม่ไหลพี่บิน
โอ้โห
เฮ้ยตัวมัน
โดดดิโดด
เออตัวไม่ไหลจริง
ตัวตัวมันไหลเหี้ยเกมเกมแม่งกระจอก
โอ้
เดี๋ยวกูอยู่ข้างเดี๋ยวกูอยู่ข้างบนเองพวกมึงขึ้นไป
จัดอะโอ้ย
ไป
อ่าไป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 อ่ะฟังฟังอาจารย์ดิ
อ่าอ่า
ไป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 
ฟังโค้ดฟังฟังโค้ดฟังโค้ด เขา
เดี๋ยวเดี๋ยวกูจัดการเอง
เฮ้ยมันไหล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 
ไหลไหล
จะรวมพี่
ตัวมันไหลตัวมันไหล
มันไหลมันไหล
ไปโดด
ไปเลย
ไหลไหม
กระโดดดีกระโดด
โอ้
ไปเลยจะพี่
มีแรงเลยเนาะ
โอ้กระจอกจัดอะโอ้
เฮ้ย
อ้าว มีคนมาเพิ่มมีคนมาเพิ่ม้
โอ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่พาดิ
เออ
ชิบหายแล้วมึง
โอ้
ไปต่อไปต่อไปต่อไป
ไปกระ
ไป
โอ้
นี่ก็ที่พวกปืนว่ะ
พวกมึงไม่โง่อ่ะเชี่ยแต่เล่นไม่ผ่านเลยสมองการลงทีมเนี่ยทีมเวิร์กยูโน
เออ
สมองสมองสมอง
ได้อ่านมานั่งนี่เหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พอพอนั่นแหละพอ
เออ
ไปไป ไปน้องไนท์กูกระโดดข้าม
พอนั่นแหละ
เออ
เป็นเดี๋ยวอีกนี่
ไม่ชวนไอ้ฟิล์มเลยมาเถอะ
ไอ้ต้นมันไหล
ไหนเนี่ย
ไป
ไม่ไหวแล้วพี่อันนี้มันได้มันได้แค่นี้แหละมันได้แค่นี้แหละ
มันไม่มามันไม่มา ไปดิ
โดด
โดด
กระโดดกระโดด
โดด
ถ้ามึงมีแล้วมึงคิดว่าถ้ามึง
เออ
เออ
มีฟิล์มมันจะเป็นอะไรมา
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยเอ
ไอ้เหี้ยมัน
อ
มันไหล
เกมมันไหลโอ้เกมกัดจัดอ่ะ
อ๋ออ๋อ
อ่ะ
ไม่ไหลไม่ไหล
ไม่ไปกันทีละคนก่อนได้ไหม
อยู่บน
เทนเทนมึงลองกระโดดรัวๆดิ
เอาเดียวก่อน เดี๋ยวดิ
เฮ้ยไปเพื่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย ทีละคนก่อนเฮ้ยมึงยุด
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็นไอ้พี่ไหนก่อนไอ้พี่ไหนก่อน
ก้าวก้าวมา เอาดิ
เราไปเป็นใครต่อไปพี่พัด
เอาดิ เอาดิเอาดิเอาดิ
ต่อไปผม
ไอ้เฟรม
ตัว
เดี๋ยวเดี๋ยว
กระโดดกระโดดอย่าขยับดิ
ตัวตัวมันไหล
กระโดด
ตัวตัวมัน
เดี๋ยว
ตัวมันไหล
ได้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 
เอ้า
นี่ตัวมันไหลต้องค่อยๆขยับเพียงกระจอกไอ้เหี้ย เกมกระจอก
มันต้องอันนี้บ้างมันเกินไปบ้างมันเกินไปบ้าง
เซฟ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 พอละ
เนี่ย
อ่าเดี๋ยวกูกระโดดเองเข้ามา
เซฟถึงเวสว่ะ
ลาย
ไม่
จะได้ไหม
ลายลาย
ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึงว่ะ
เออเดี๋ยวผมเอง
เอาไป
ไป
อ่ะเท่านี้
ให้กระโดด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ยเกือบตก
เหลือเผื่อดิ
ติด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 
มึงตกตายแน่มึงตกตายแน่
เหลือเผื่อ ไหนดิ
เอองั้นแหละเออ
อ่ามามา เฮ้ย
เฮ้ยตกกระตก
ถอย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 ก็ไปถอยก็ไป
ไ
ได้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 
ไอ้ตัวมันผมมูสม
อ้เหี้ยไอ้เหี้ยเทน
เอากูล่วงกูล่วงไอ้เหี้ยกูล่วง
ไอ้เหี้ยเทน
ยิงมองพี่สีน้องมองพี่สีกูตาบอดสี
ไปไปกูกูไปไฟเองกูไปไฟเอง
ดีดี ก็
ต่อดิ เออ
มึงอยากให้กูใกล้เปรม มึงอยากให้กูผสมสีใกล้เปรมนะกูจะกลายเป็นมูราสกีนะไอ้เหี้ยเดี๋ยวกู
ชนร่วงวะ
ไปดิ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 
ยิงไอ้เหี้ยมึงว้าวอัก
เดี๋ยวเวลาสกิจูบปากจูบปากจูบปากสกิ
ไปดิไป ไป ไปต้องการคนทำเลย ไป
เอาไอ้เปรม ไอ้เปรมไอ้ควาย ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮ้ย
พวกมึงแม่งโง่อ่ะ
เออ
ก็เวลาสกิไง ยิงพี่
มีตรง
ไป
ลาสกิ
ตามีตรงตา
อา
ไป
น่ะมีตรงตาน่ะ
กากา พี่เดินขยับเออ
เอามันจะกระโดดทำไมเอาเอาเอา
เออ
ไอ้นายจะตก กูต่อยกูต่อยกูครับ
เออเฮ้ยอย่าเดินไปนะอย่าเดินไปนะ
ไปไปไป
ถ้าตกนี่กูร้องเลยแหละ
ร้องเลย พาอะไรเหี้ยสมอง
ตาอะไรเขาถูกใช้เวลาไปสี่นาที
เอาไปไปด้านต่อไงอ๋อเนี่ยไปเยอะ
อ๋อต่อเชือก
เฮ้ยมีโอ้ชิบหาย
แถวต่อแถวดีพวกโง่
เออเออเออเดี๋ยว อย่าแทรกกันอย่าอย่าแทรกกันอย่าแทรกกันขอร้องขอร้องละ
เฮ้ยมันต้องต่อตาเปล่า
ไม่ไม่
ขอร้องละถอยเปลี่ยนถอยไปเปลี่ยนถอย
ไปดิไปดิพาไปดิ
ไปไปไปไม่
ไปเปลี่ยนถอยไปถอยไปถอยไปเปรมน่ะถอยไป
ไอ้กำลังถอยอยู่ติ๊กติ๊ก
มูลสกีมูล
ติ๊ก
อย่าแทรกกันถอย
มาดิมาดิให้พาไปดิ
พัดกระโดดข้ามไปเลยพัด
อ่าเออ
เปมเปมเปมมึงก็เดิน
ไอ้พี่ไหน
หยุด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 
ไปดิ
ไอ้นู่นนะปุ่มนั่นน่ะ
มันไม่ชินตามันไม่ชินตา
ยังไม่เก็บเลยยังไม่เก็บยังไม่เก็บ
ไม่ไม่ไม่ต้องให้ไหนต้องให้ไหนแจ๊ปุ่ม
จะเล่นแต่ตัวตา
ปุ่มเหลืองปุ่มเหลือง ปุ่มเหลืองล่ะ
ให้ให้ให้ดึง
ไปไอ้เดินเดินกำลังไป ไปกันทีละคนไอ้เหี้ย
ยังโง่ยุบหายโง่ยุบหาย ยืด
เนี่ย
เดี๋ยวได้แล้วได้แล้วมันได้แล้ว
เหี้ยโง่เลย
เออ เอ้ยได้แล้วเนี่ย
มีกาชาด้วย
ฮาซุบิไอ้เหี้ย
อันนี้คืออะไร
นี่อะไรอ่ะ
ดันดัน
เออ
เอาไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงมึงเนี่ยมึงยัง
พี่นายไม่ต้องเดินไปผมว่าพี่นาย
มึงจะแบบมาทำไมเนี่ย ออกไปเอ้า
ถอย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 
ไอ้พวกโง่ไอ้พวกโง่
เฮ้ยอย่าเดินไปดิ
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ใจเดินมาทำไม
ไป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 
ให้คนพักคนเดียวให้มันพักคนเดียว
พี่เลยพี่เราพาให้
ไข่ตัวพองตาย ไอ้เหี้ย ไอ้พัดไอ้พัดไกลในตาย
เราใช้เวลาไปเนี่ยสามสองวิสามสองวิเนี่ยตัวไวตัวไว
มันมัน มึงมองแค่ตัวเอง
เฮ้ยมึงไปกันเดียว
ปากกลัวชิบหายละปากกลัวพี่ผมไม่เก่งปากกลัว
ไอ้เปรมมึงกระจอกเหรอ
เออผมผมไปจอกปากกลัว
เอ้ยอย่าได้อย่าแทรกกู
มึงเพื่อไอ้เปรม ไอ้เหี้ย
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยเปรม
เวลาสกีเวลาสกีเวลาสกี
มูลสกีเหี้ยอะไร ไอ้เหี้ยเอ้ย
ค่อยๆมาค่อยๆมาค่อยๆมา
เป็นไป
เราก็
รอรอ
เจพี่พี่ใจร้อนอะไรอะพี่ พี่
อุ้ย
อุ้ยเฟรมมันกระชาก
ไอ้จ้าก็
ดูกูตกโจมึง
ไปเลยเท่นโดน
เออนี่ไงผ่านแล้วโอ้ย
ไวไวผ่านเฉย
ไปยางแล้วกูเบื่อยางว่ะพวกมึง
อยากยืดว่ะอยากยืด
เฮ้ย เฮ้ยเปิดพร้อมกันดิ
ไปดิไปดิ
ไม่งั้นเชื่อไม่
เออ
โอ้ย
มึงไอ้ก้าว ดูเยี่ยเฟรม ลูฟี่อะน้อง อุ้ยอันนี้ไอ้
พี่อ่านดิ
ลงรูลงรู
ตรงนี้
ลงรูลงรู ลง ไอ้ฟาดไอ้เหี้ย
เดินไป
ปาก ไปทีละคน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 
ไปจังวะ
ไอ้ไหนอู้อะไรวะ
เมื่อกี้พี่เมื่อกี้พี่จะทำอะไรวะเมื่อกี้นี่
เออของมึงเป็นยังไงดีวะ ไอ้พวกควย ลงลงกูบอกให้ลง
ลงลง
กูบอกให้ลง
โคตรเร้าใจอ่ะโคตรเร้าใจจัด
เฮ้ยนานจังอะ
กูพอกูใจเย็น
โอ้ยกูโดนไม่ใช่อะไร
ลง มึงแม่งรีบอะพวกมึงแม่งใจร้อนอะ
เฮ้ย อย่าละอย่าอย่าอย่าต่อหัวกัน กูบอกว่าอย่าอย่าต่อหัว
ใจร้อนมึงใจร้อนนะ ไหนไปดิ อีกเก้าจะกระโดดเอา
เอ้า เฮ้ยอะ
ไปพวกมึงไป
ค่อยๆไปค่อยๆไป ค่อย
เดี๋ยวกูสเปซบาร์ลั่นเนี่ย พอพอไอ้เปรมพอไอ้เหี้ยเปรมแย่งกูไอ้เหี้ย
ไปลง
กระโดดดิ
อะไร
ใครกระโดดใครใครกระโดดพ่องตายใครกระโดดพ่องตาย
พี่อย่ามาก่อนได้ก่อนพี่ไม่เคยได้ยินเลย
ใครกระโดดตอนลาวาลงมาพ่องตาย กูลงไงนี่
เฮ้ยไอ้สัตว์เห็น
ใจร้อนอ่ะพวกพี่ใจร้อนอ่ะ
กูเดินกูเดิน ไป กูพอกูพอ
กูจองกูจองเฮ้ยใครโลมากเลยไอ้พวกนี้ไม่ไม่ไม่เจริญหรอก
อืม กูกระจอก
อืม
กูไม่โลภ
ลง
อ๋ออ๋อไอ้ไข่วะไข่วะ
ไม่ดูตัวเองเอาเออ
เฮ้ย
มึงจะบล็อกกูทำไม
มึงจะซ่อม
มึงจะบล็อกกูทำไม เอ้ย
ไอ้ ถามมาถาม
มึงเลิกแย่งกันดี
ไม่หารูลงแล้วไอ้ตุน
ไอ้เป๊มเนี่ยดีๆเหี้ย กูพอกูใจเย็น
เอาเอา
กูไม่โลภไอ้นายตาย
พี่ผมไม่ได้พี่
ไปพ่อตาย
ไอ้นาย
ลงไม่ได้เกมแม่งกระจอก hitbox แม่งกระจอก
ตอนนี้ใครโดนพ่อตาย
ไอ้เหี้ยเปรม
พ่อตายสองคนละ
แปดสิบบาทเลยเออความเร็ว
ชิบหายแล้วเจ็ดสิบโลบะ
เปรมพอ
จะรีบไปก่อน
ไม่ไว้ใจว่ะ
ไอ้เก้า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทันทันทัน
ใจเย็นนะไม่พวกมึงอย่าโลภพวกมึงอย่าโลภ
พี่ เองทันแน่นอน
เปรมไปพัด
เฮ้ยลง
เรามาวะพี่เรากำลังมาวะเรากำลังมาวะ เราสองคนกำลังมาวะ
เฮ้ยโลบเลยโลบเลย
เฮ้ยอย่าทับกันดิอย่าทับกันดิ
โลบเลยโลบเลยโลบเลย
อย่าโดนจะโดน
ไอ้กูกูชนะกูโลดกูโลดพอดี
เฮ้ยทัน
ทันเฉย
เอ้า ไม่เก่งปากกลัวกันเหรอ
ไม่มันทับกันเนอะ
มันกระโดดทับกันนี่ฮะ
อย่าทับกันอย่าทับกันโอ้
ไปไป อะไรนั่นแหละนั่นแหละ นั่นแหละ
ดูดูแค่ตัวกู
มึงจะกลับมาทำไม
ไอ้ไหน
กวนตีนกวนตีนเลยไอ้เหี้ยกวนตีนเอ้า
ทำ
ไอ้เหี้ยมูเกะ ไอ้เหี้ยมูเกะ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลยไปก่อนเลย
โอ้โหเต็มโอ้โห
มึงจะ
ไม่ดูหน้าจอเลย
โคตรรีบ อ่าเดี๋ยวพี่นายคนเดียวละเดี๋ยวพี่นายคนเดียวละไอ้อันนี้ไม่ได้กดดันนะไม่ได้กดดันนะแต่ถ้าเกิดพี่นายตายก็ไปคนเดียวพี่
เฮ้ยปากหัวนะ
อันนี้มันฉลาด กว่าแล้วน่ะ
เอาส่งชื่อส่งชื่อตามน้องไม้เลย
โอ้ยด่านนี้เลยที่พวกกูแพ้กันมานานเนี่ยด่านด่านปราบเซียน
ส่งชื่อเฮ้ย
อะไรอ่ะ
อ๋อด่านนี้เคย
ทำอะไรอ่ะ
ขอโทษ
น้องไม้
ดัน
ขอโทษ
พี่เคยเล่นอยู่
กระจอกไปแย่ดันกระจอก
ตัวนี้ได้อ๋อชี
ไอ้เปรมมึงบังก
ไป
ู
เนี่ยเนี่ยขอขอช่องไปขอเขาล่องอ่ะ
ใครแม่งไปตายไปไอ้เหี้ยใหญ่กูรู้นะ
เอ้า ตายได้ไง
มันมีมันมีต้องให้กระโดดนะมันมีที่ให้กระโดดปะอ๋อข้างบน
เดี๋ยวมันจะ
มันมีกับดักไอ้ตัวเหรอ
มึงไม่กระโดดข้างบนไงมึงเห็นในแท่งข้างบนไหมมึงห้ามกระโดดชน เอาไอ้เปรมไอ้เหี้ย
เข้าไปดิ
ยืนให้เงี้ย
ไหนจะเพิ่งไปอ่ะ
โทษโทษกูเพิ่งเห็น
ดูดู ดูพื้นดูพื้น
เพี้ยปุ่มกดแล้วมันเปิดตัว
ดูพื้นดิ ไป
เดี๋ยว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 
ไอ้เปรมไป
ไปโอ้ยอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไอ้ไอ้ค่อย
เปรม
เดี๋ยวไอ้ไอ้พี่กาวไปก่อนพี่กาวไปก่อน
ไอ้ เปรมเอ้ยเปรมเอ้ย
แล้วไม่รู้ผมก็ได้เล่นเซิร์ฟ
อย่าอย่าอย่าไปมากเดี๋ยวมันจอมันยืดเลยเนี่ย
ไม่ได้
เฮ้ยเฮ้ยตายนะตายนะ
เปรมไปไอ้
เอ้าเอ้า
ไอ้เปรมไปกระโดดดิ ไอ้เปรมแม่งไอ้พาดูน้องกระโดดดิ
เสียมยางเลยแค่กระโดดอ่ะ เฮ้ยอย่าโดนนะ
เอ้ยเดินเดินมาเดินมาเดินมาตรงตรงไอ้
ชิบหาย
นั่นดิ ใกล้ๆอ่ะ
มันจุดแล้วไปดิ
เฮ้ยตรงไหนวะตรงเนี้ยเหรอ
เปรมเปรมระวัง
ระวังระวังข้างหน้าระวังข้างหน้าเลยระวังระวัง
ไปดิ ไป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 เอ้ยเอ้ยไอ้เปรมข้างหน้าไอ้กูกูรอไปทีหลังกูรอเก็บตก
อ้าว
อุ้ย
ไอ้เฟรมกระชาก
ยื้อยื้อยื้อ
ไอ้ในตายสามตัว
ดาลีลา
ทำอะไร
แต่มันจะมีเวลา ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่
มันหลอกวะมันหลอกมันหลอก
มีอะไรไหมไม่มี เออมันหลอก
ไอ้ก้าวตกเลยกูเห็นเนี่ยกูเห็นกูเห็น
อย่าพึ่งพึ่งนะ
กูทับหัวน้องไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เกลียด
น้องในน้องในกู
เหี้ยมันรถดำกูอะ
พี่พี่เต็มไปก่อนพี่เต็มไปก่อนเดี๋ยวผมตามไป
เอ้า
ใครมัน
เอาเจอกูไม่ตัดเลย
เอ้าไอ้เหี้ย
ใครมันไม่
แต่ละตัวเหี้ย
อะไรพวกมึงเนี่ยกระโดด
เอาโดนไว้เฮีย
เฮ้ย ไม่เคยทำอ่ะอาจารย์
ไอ้เหี้ยตีนในพัดตีนในพัดแม่งใหญ่จัด เปม
อุ้ยขาดละฮะ
ไอ้ไอ้
อย่าเพิ่งทำ
เฮ้ย
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยพวกมึงแม่ง บิ๊กเบนอะ
ใจเย็นดิพี่
ไปดิ
ไปดิไปดิมึงจะบังทำเหี้ยอะไรล่ะ
เอาอยู่กันเอง
ไอ้
คนทันคนทัน
นี่เฟิร์นไอ้เฟิร์น
ไปดิใครอ่ะ
ไอ้
เอ๊ะ
เอา
โดนโดนรัวโดนรัว
มันโดนเหรอพี่มันไม่โดนมันไม่โดน
เฮ้ยใครทันกู
โน
เห็นไหม
เปมไป
เออ
แค่นี้แหละ
เออ
แล้วก็ไงล่ะ
แค่นี้แหละจบแล้วเนี่ยอู้เดี๋ยวดูดิใครตายเยอะสุด เก็บเก็บตังค์เก็บตังค์
มาเร็ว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 
เก็บตังค์ให้เมิดเก็บตังค์ให้เมิด
เอ้า
เอา
สนุกมาก
ใครมันโต๊ะไว้ไอ้เหี้ย ไอ้พัมนกเก็บให้เมิดนะ มันถึงมันจะปลดล็อกอ่ะพัด เออไปไปไปเนี่ยไอ้นี่ก็จบแล้วเนี่ยเออ หาสิบวิโอ้ยยายอะไรไอ้เหี้ย
ไอ้ยาง
ชิบหายอย่างยืด
ไอเคโนไหนไปดีกระโดด
ผลผลอย่างยืดผลอย่างยืด
กระโดดไปไปไปอย่า
โอ้
เดี๋ยวอย่ามาพันกัน
ไม่ยืดเลย อย่างยืดเลยมันอย่างยืด
เฮ้ย
แรงแรง
กูไม่เข้าใจ
เฮ้ยมึงเรียงเป็นระเบียบดีเรียงเป็นระเบียบเป็นระเบียบเป็นระเบียบเยี่ยมเฟรม
ไอ้ข้างล่างให้มันตก เดี๋ยวเดี๋ยว กูก่อน
มึงต้องไป
เวลาโดด
ยางมันตึงอ่ะ
มึงต้องไปใกล้
ยางมันตึงโทษโทษ
แบบมึงโยเยชิบหายเลย
ไว้ไว้
ๆเรียง
โดดรัวๆไปเลย
เออ เปรมไป ไปไปไป
พี่ใจเย็นๆพี่
โดดไม่ได้โดดไม่ได้
ไอ้เหี้ยเปรมร่วงไอ้เหี้ยเปรมร่วงไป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 
โดดไม่ได้
เออนั่นนั่นแหละนั่นแหละ เกือบตายกูเกือบแตกกูเกือบแตก
พี่ที่ผมช่วยนะพี่รู้ป่ะพี่ที่ผมช่วยนะเนี่ย
เฮ้ยอย่าชนอย่าชน
ชีดไม่ทำไง
กระโดด
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยฟาดเด้อไอ้เหี้ย
ตัวยิงเลยสกีพี่พัดตัวยิงเลยสกี
ไปดิ
ไป ไปขึ้นไหมเออ
เชื่อ มันเหยียบอะไรอ่ะ
เอา
ไอ้เหี้ยเฟรม
ไม่คุ้มอะไรไม่ได้
เอารอ
มันหลอกกูมันหลอกกูเหี้ย
ไปไปไป
ไอ้แพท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 
เฮ้ย
ไปไหนไปไหนไป
เฮ้ยอย่าไม่อย่านะ
ไปขึ้นไปขึ้นไปเออขึ้นไปขึ้นไปดิโดดขึ้นไปดิ
ไปดิไป
เร็วเลยเร็วเข้าเลย
ไป
ไล่มัน กูตีน กูตีนกูตีน
ทำไมเอาไว้ผี
ทำไมเราวิ่งเร็ววะ
เออว่ะ
มันต้องต่อตัวใช่อ๋อ
ซอย
สอน
ไม่ใช่
ไม่มันเป็นกระโดด
กระโดดเฉยกระโดดเฉยไปไปเรื่อยๆไม่ไม่ต้องหยุดไม่ต้องหยุดปลากวงไม่หยุด
เสือไปบาร์กูก็ไม่ต
พี่ถึงพี่ถึง
ิดอู้กูอ่างเลยกูอ่างเลย
อ้างเลยอ้างเลย
มันติดเหมือนกัน
ทำไมต้องซ้อนกันซ้อนกันทำไม
ติดไอ้เฟรม ติดไอ้เฟรม
อะไรพี่ไม่เกี่ยว ไอ้โต๊ะ
เฮ้ย
ใครมันตกเนี่ย
มันยากตรงไหน
ที่โดนไม่ได้วะ
พวกมึงแม่ง ไอ้
เฮ้ย
เออแม่งแบบโคตรทดสอบไอคิวเลย ทดสอบไอคิว
ตีตี
ติดไข่วะมึงกระโดดเบิ้ลกันนะ ไปไปน้องไหนไปเลย
ยังไม่มีชีวิตในที่คีย์บอร์ดเลย
มันกระโดดเยอะเถอะวะ กวนตีน
Easy
เฟรมไม่กระชากไอ้เหี้ยนึง เฟรมกระชาก
คุย คุย
ใครตกใครตกเมื่อกี้ใครตกสารภาพมา
เอาวูเลยวะ
โอ้แม่งเลย
แต่ไอ้เหี้ย
วิสากระโดดผ่าน แบบทดสอบไอคิวแบบทดสอบไอคิวแบบทดสอบไอคิวระวัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยไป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 ดิไปดิ
เฮ้ยเฮ้ย ใครตกเป็นเกย์ใครตกใครตกใครตกเป็นเกย์เลย
เออใครต้องเป็นเกย์
หรือว่าใครตกเป็นเกย์
โอเค
ใครตกเป็นเกย์เลย
ไอ้เฟรมเป็นเกย์ไอ้เหี้ย
ใครเกใครเก
สีแดงเป็นเกย์คุย
เลย
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยมันง่ายๆไอ้เหี้ย
พวกมึง
อย่าตามติดหลัง
อู้อะไรวะ
อย่าตามที่อย่าตามติดหลังอาจารย์อย่าตามติดหลังกู
พี่ไปเลยพี่พี่เออนั่นแหละ
ใครมันตกสารภาพมา
เป็นตัวไอ้คือนะใครตกใครตกใจผมรู้ใจผมรู้
อ่าโชว์โชว์โชว์ โชว์เหนือโชว์เหนือดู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 
ไม่ยุดด้วย
เฮ้ย
นี่นี่นี่ pro
ถ้าไม่กด
เฮ้ย
player pro player pro player
นี่
ไอเทนไอเทน
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ย
ใครมันตกไอ้เหี้ยโฟเยอร์ คีย์บอร์ดกูแย่มากเลยตอนเนี้ย
โอ้โหโต๊ะ ไปก่อนไปไป
ไป
ทำไมปากเขาเก่ง
ดู แค่ตัวตัวเองก็พอดูตัวตัวเองก็พอ
มิตร มิตรภาพเออ
พี่นี่มันไม่ชินก็คีย์บอร์ด
มึงหาดูดูตัวมึงก่อน
มันไม่ชินกับการกดตีมันไม่ชินกับการกด้ตีแล้วกด spacebar พี่มันไม่ชิน
โอ อะไรวะ เดี๋ยวกูตก
ใครตายเยอะสุดเป็นหมามานี่
เออ
ข้ามหัวกระโดดข้ามหัว
ตัวมึงเอาไป
เดินชมจันทร์เดินชมจันทร์เดินชมจันทร์
ได้แน่หนึ่ง ตัว ได้แน่หนึ่งตัว
มึงมึงอย่ามองสีตัวอื่นนะมึงมองสีตัวเองอะ
ไอ้พัดดูสีกูดิ
โอ้ยหมาเนี่ยได้หมาหนึ่งตัว
โอ้ย
ตกเลยเหี้ย
เย้
เฮ้ยไอ้แนะ
ไม่ตั้งใจอะ
โอ้ข้ามวิวไปเลย
ไม่
ไอ้คือในข้ามวิว
ไอ้เหี้ยเพราะกูกระจอกขนาดนั้นเลยเหรอวะ
เอา
เออ
เฮ้ยเฮ้ยมันยากเหรอวะไอ้เหี้ยต้องข้ามแม่เนี่ยเฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
มันยากตรงไหนวะเฮ้ย อีแค่โดดเนี่ยอีแค่โดดเนี่ย
ไป
ไอ้
ไปดิอู้พวกมึงโอ้ยเดี๋ยวกูก็โอเคดอกเดี๋ยวกูก็จบรายการแต่เพียงเท่านี้แล้ว
แต่อย่างนี้พี่อย่าหัวเราะดิพี่เกม
มึงจะมาต่อแถวปะวะ
ทดสอบไอคิวไงทดสอบไอคิวไงทดสอบ อี คิว และ ไอ คิว ไง
คุณรู้จักว่าต่อแถวปะวะ
ไอคิวติดลบแล้วตอนนี้ไอคิวผมติดลบแล้วไอคิวติดลบติดลบร้อยเก้าสิบ
เออ ใครไม่ชวนเล่นวะอีเวน
พี่อ่ะพี่เงียบดีพี่ ใจเย็น
เฮ้ย
มันจะผ่านอะไรเนี่ย
อย่าเพิ่ง
ไม่ผ่านเนี่ยเออง่าย
ไป
ชนะแล้วตกซะอีเวนไอ้เหี้ยเก้า
ๆนาทีชิบหาย
ติดคิว
อะไรอ่ะ
เวลา
คนลบลูก
ลบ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 
จะ
กระสุน
ลบลบ
ดูแค่สีมึง
จะ
ดูแค่สีมึงดูแค่สีมึงอะไรเหี้ย
ง่ายโคตรง่ายโคตรง่ายโคตรง่าย
โอ้ย โดน
ลบนี่ลาสกีนี่มูราสกี
ดูดิมึง
ดูแค่สีมึงดูแค่สีตัวเอง ไปเข้าไป
ดูสิ
กระโดด
อุ้ยกระโดดไม่ทันดีเลยเหี้ยอู้กูอ่าง
กระโดด ดีเลยอะไรดีเลยอะไรโคตรอ่างพี่พี่อ้างพี่
ว้าว
ใครอ้างเป็นเกย์ใครอ้างเป็นเกย์ใครโดนยิงเป็นเกย์ ใครใครโดนยิงใครโดนยิงเป็นเกย์
ใครโดนยิงเป็นเกย์
<laughs> กูโดนแน่
ใครโดน ยิงโคตรง่ายเราแพ้กันได้ไงวะ
เฮ้ย เหี้ย ควายควายนี่
โคตรง่ายเลยเลยพี่อย่างง่าย
มึงจะโดนน้ำเหี้ยอะไรแล้ว
เหี้ย
นี่คือขนาดแค่ขนาดเวลหนึ่งเนี่ยขนาดเวลหนึ่งเนี่ย
ไปเลย
ไอ้เหี้ย
โดดยิงวะ
ท้อไอ้เหี้ย โอ้
เอา
หยุดเดินแทรกตรงนี้
อาโอโดนอาโอโดน
เดินแทรกตรงนี้
ให้อากาศไปก่อนให้อากาศไปก่อนให้อากาศไปก่อน
ไป
นี่ดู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 สีแดงดูสีแดง
ไปพวกมึง กูตั้งใจอยู่ไอ้เหี้ย
ดูมูราสกิ นี่นี่นี่
อุ้ยเหี้ยเอ้ยแม่งเอ้ยกระโดดไม่ทัน
อาโออาโอนินจาอาโอนินจา
เออมันสกิเลยอะ
มูราสกินี่แหละยิงนี่แหละคอมโบมูราสกิ มีแอนโบรมีแอนโบรมีแอนโบร
เอ้าโดนอัดโดนอัด
เออต้องรอก่อนวะไม่งั้นนะถ้าเฟรมมันกระชากกันใจนี่
อะไรอะไร
เดี๋ยวบัง
ดู
ใครโดนวะไอ้เหี้ย
เข้าใจว่ะ
สีส้มสีส้มโดนสีส้มโดน
ไอ้พัด
ฟองเลยฟองเลยเอาอันนี้ใครโดนเนี่ย
โอ้โหโดนที่ไง
ใครโดนใครโดนเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูฟ้อง
ใคร
ไป
นี่ผมเดินกับห้องกับพี่พัดเลยเนี่ยใครโดนก็เห็นหมดอะ
ไป
พี่
เอ
เอามันโดนอีก
ใคร
า
แล้วไอ้ที่โดนบ่อย
โดน
พี่พัดอยากจูบปากผมก็พอเหอะเมื่อกี้แม่
จังวะ
เฮ้ยแค่สเปซบาร์
พันอันนี้กูพอละ พอละ
ใจเย็นไม่พอพี่
ไปต่อไปต่อไปต่อ
หัวเราะเขา ไอ้แค่นี้พี่หัวเราะอะไรวะ
สเปซบาร์
กูรอด
เออแค่นี้ เอา
ทำไม
เอาพี่ไม่ว่าวะ
โอ้โหกูตายเยอะสุด
ไม่ว่าวะ
กระโดด
คนอัดก็ตายอย่าซื่อ
แค่กระโดดพวกมึง วายซูซีเลีย
เขาจะลงไปแล้ว
กระโดด
หรืออะไร นี่ฮ่านี่ฮ่า
<laughs>
ถ้าเกิดพี่กายไม่ได้แดดเป็นไง
โอ้โห
โอ้
ใครว่าอีเหี้ยไอ้กูรู้
เอ้า
ใครว่าอีเหี้ยไม่รู้
ใครวะใครวะใครวะ
โอ้ เหี้ย
มึงมึงไป
ใครวะใครวะ
มึงไปมึงไปมึงไป
พี่เจอคนพี่เจอคน เราเราจะเราจะรู้ได้เลยว่าเป็นใคร
อ่า พัดตาย
ใครตายเป็นเกย์
โอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
ใครตายเมื่อกี้ เล่นเล่น
เออ
กูมีดอามาไหน กูมีดอามาไหน
จำไว้นะใครตายเป็นเกย์นะ
ชี ต
ไอ้เหี้ยเปรมไอ้เหี้ยเปรม
เอาไป เอา
เอาเอาเอา เดี๋ยวเกย์ก็ต้องห่อนี่แหละเกย์ก็ต้องห่อนี่แหละสามสี่ตัวเกย์หมด ผ่านก็เกย์บอกแล้ว เกย์หมดห้อง
ไอ้เทส
ใครตาย
กูกดตัวดีไม่ติด
กระโดดเนี่ย โอ้โหดางพี่
กูกดคีย์บอร์ดไม่ติด
มันกดแค่เอกับดีอะมันยากแล้วพี่มันแค่เอกับดีอะเอกับดีเอดีเอดี
ไปดิพัด
ไปไป
มึง
ใจเย็นใจเย็น
เออไอ้พัดไอ้พัด
ชิบหายละกระโดด
เอ้าเอ้าจะตายได้ไง
อุ้ย
เออ
ต้องดูดีป่ะน่าใจเย็นน่าใจเย็น เอ้าใครตาย้
โอ เชิต
กระโดดเลยกระโดดเลยเอ้า
กูจะมาดูว่าใครตายเยอะ
โอ้ยเหี้ย
เชี่ยเอ้ยหัวกูจะร้อนละ
มาดูว่าใครเยอะสุดตอน
โอ้หัวกูร้อนหัวกูร้อนอีพวกมึงแม่งโง่เลยวะ
ตอนนี้
มันขับมายึดเลยพี่มันขับมายุด
เอ้า
ไอ้ ไอ้พัด
เอ้าที่กูไม่ได้ตกไม่ได้อะไรมันตายได้ไงวะ
ไอ้พัดโต กูเห็นสามดี
อ๋อ
กูแค่กูแบบถ่ายรูปมึง
ไปดิ
เวลากระโดดอะมึงอย่าหยุดดิกระโดดเรื่อยๆเลย
ไปเลยพักเลยแน่
ไปเลย
มันกดดันพี่มันกดดันอย่าหัวเราะมันกดดัน
ไปเลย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 
อันนี้มันต้องชิดขวา
เลยเลยเลย
ชิดขวาทางนี้ไปชิดขวา
ชิดขวา
ลงไปชิดขวาเออ ไอ้เหี้ยไม่มีอะไร
หลอกที่มันหลอกมึง
โดนหลอกโดนหลอก
ไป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 มกระโดดดี
ตีดมันตีดมันตีดมันตีด
ตีดอะไรแล้ว
ไอ้ภาพมันไกลเกินหรือเปล่าวะไม่มองยากวะ
เออมันติด
อ่า
เนี่ยได้ละ
อ๋อไม่ได้มีอะไร
เออเชื่อยังเชื่อยังเชื่อหลังเชื่อน้องเชื่อหลังให้เชื่อน้อง
โต๊ะเลยไอ้เหี้ย โอ้ย
<laughs> กุนตีนกุนตีน
เฮ้ยอีมันกระชาก
กะละพิพัฒน์กะละเจอกันเอาชิบหายละ
พวกไม่โง่อะ พวกมึงแย่แล้วปากกลัวออบบี้
พี่ไม่เล่นไหมพี่พี่ไม่เล่นไหมไม่เล่น
ไม่
ชิบหายละกูโดนกดดันละกูโดนกดดันละ
ไอ้ท่านจะแกล้งน้องนะ มันจะแกล้งน้องอะ
เก่ง
ไอ้
อย่ากดดันอย่ากดดัน
เรียบร้อยมึง
มันก็
กูดูมึงกูดูมึง
มันก็แค่เกมบอกว่าพี่ มันแค่เกมบอกว่า แค่เกมอะ Roblox อะพี่จะหัวเร้อนพี่จะหัวเร้อนกับเลโก้อะชีวิตนี้พี่พี่เล่นเลโก้พี่หัวร้อนเลยแต่พี่เล่น
กระจอกจังเฟลกระจอกที่หายเลย
พี่อย่าดิมันก็แค่เกมอะ
ตบ
พี่พี่ขี้วะ
มันตบแน่มัน
พูดเล่นพูดเล่นพูดเล่น
ดูแค่เกม
ไม่โต๊ะไม่โต๊ะ นี่นี่ใครเซียนดูไว้
โอ้สามนาทีเยอะแม่
ใครตายเยอะสุด ตายเยอะสุด
ดูใครใครตายเยอะสุด
ไอ้ฟ้าไอ้เกนไอ้เฟรม
เอาเยอะ เก็บเหรียญอ่ะ
ชิบหายแล้วหมดยางยืดอีกแล้ว
โดดโดดโดด
ขอจบรายการแต่เพียงเท่านี้
ต่อต่อต่อ
ขอจบรายการก่อนหัวร้อน